ผมสวัสดีครับผมแม่น้องครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับ
สวัสดีจ้า
เจอกันแล้วครับผมมื้อนี้อยู่บ้านอยู่ซองครับผม
จ้า
หาแนวกิน หาแนวกินเช้ากินแลงกินสวยมื้อเดียวจบ
กลับจากร้านมากลับมาหาอยู่หากินเฮ็ดแน่อยู่แน่กินนี่แหละจ้า นี่สิก้อยเสือแซ่บๆเห็นลูกค้ากินอยู่ร้านคือจังเป็นตาแซ่บแท้
เนื้อเสือครับอันนี้เป็นเนื้อเสือกรอบนะครับผม
จ้าเนื้อเสือ
นี่ครับผมเขาลอง เขาเสียมากก้อย
อีกฝั่งหนึ่งเป็นเสือกรอบอีกฝั่งหนึ่งเป็นเสือนุ่ม
ครับผมแซ่บๆครับมื้อนี้แซ่บๆน้ำกันครับ
จ้า จ้า
อ่าคุยคำใหญ่ๆ หั่นเรียบร้อย
หยอดจักหน่อยก่อนพอมีสีสัน นี่ยายน้องใส่ดีอย่างเดียว โอ้เป็นตะขมแต่นำบันนี้นะ ขบให้พ่อ สีเกียร์จานทุกหม่องก่อน ก้อยเสือต้องขบขัวเน้นๆจักหน่อย เอาแบบได้พอเพชรตายบ่ว่ากันบ่
จัดเลยจัดเลยหนัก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 
จัดเลยโอ้โหเกลือก่อนแม่ น้ำปลาจักหน่อยคือผงนัวนี่แหละจ้ะ ขาดบ่ได้ดอกเยน้อง <laughs> แซ่บๆไปข้างนะ อืม สามเกลือ โอ้ยหาหมองกินเท่าบ่นี่
สวัสดีครับผมครับเอาละครับผมถึงเวลากินเลยได้บาทเห็ด
สวัสดีจ้า
ขั้นตอนต่างๆเรียบร้อยแล้วครับผม
ก้อยเสือ ไป
แซ่บๆครับมื้อนี้กินน้ำกันครับผมก้อยเสือครับผม
อดบ่ได้นั่นละแตกมาแต่มา
บางคนเข้าใจว่าเป็นเนื้อเสือมันบ่แม่นครับเนื้องัวนี่แหละครับผม
เนื้องัวแต่เป็นเนื้อเสือเนื้อติดมันจ้ะ
ครับผม ใส่กับพริกครับ
ของเยนงได้ผัก ออร์แกนิกผักปลอดสารพิษอยู่บ้านนั่นแหละจ้ะ
ผักเขาก็อยู่ในบ้านทั้งเบิด ออร์แกนิก
มื้อนี้กินผักแบบบ้านๆ มื้อนี้ เอฟซี
อืม
ได้บักกันมาละกินนกหน่อยมาว่ามาเพิ่นจงไว้ถ่ายยายนงว่าซั่น
อืม
ขอจัดจักหน่อยว่าซั่น เพิ่นกินงัวหน่อยกับต้มมื้อเช้าตะแซ่บตะแซ่บ
อืม
มาจ้ะมา แซ่บๆนำกัน วันแรกก็คุยกัน อืม ก้อยบ่ร้อยเลือดเด้อ
มันมันอย่าง
อืม
อืม
อืม อืม จักหน่อยก่อน อืม <laughs> ขวดบักไข่
อันนี้หูเสือ กับก้อยบ้านเฮา แซ่บ
ก็จังกินนั่น ใบหัวเสือแต่
อืมอืม
หรอ อืม
เสือกินเสือ
<laughs>
สำหรับเนื้อเสือนี่ย่างก้อยก็แซ่บ ย่างความห้ามเนี่ย ใส่ไฟแห้งเสือเดี๋ยวลวดจบ
แต่ว่าอยู่ด้านห้องที่เด็ด เสือห้องไห้กับก้อยเสือ กับเสือสะดุ้งไฟจุเสือ <laughs> ที่เด็ด พูดกัน มัน <laughs> อืม
เนื้อเสือนี่ในกรณีที่เขากินบ่เบิดเนี่ยเขาไปขั่วเลยเนาะ
แม่น ขัวพ่อสะดุ้งไฟพ่อ
อืม
มันจะออกหวานออกมันเลย
ออกหวานมันเลย
จ้ะ
สำหรับสายเนื้อ
อืม นี่บ่
อืม
มัน งามครับ <laughs>
โอ้ พริกหลอ
อืมกรอบกรอบพอ มาละ
อืม ต้องใส่กระเทียมหน่อยอืม อย่างนี้ มาละหน่อย อืมอืม
ปลูกบ่ทันพ่อสองอาทิตย์ งามงาม กวางตุ้งหน่อย
เสือพวกนี้เป็นเสือกรอบ จริงๆแล้วต้องทื่นเหล่าขาวไป จะบ่ง เอาครับ
ฟังเสียงยำเสือกรอบ
กวดกวด ไปบ่กินดิบก็ย่างครับมันย่างก้อยก็ได้ครับเฮ็ดใส่เลือดหน่อยๆเอา เราควรกินดิบแล้วครับแนะนำให้กินดิบ แซ่บคือกัน
ยำปวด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 เตะเขาโกเลย
อืม มามามา
อ่ะ เขา
ว่าถึงเนื้อเสือแล้ว เออยืนเยอะมากเท่านี้หากินยากเลย
แม่
เพราะว่าทางบ้านนอกเท่านี่คนมักเนื้อเสือ หางัวเนี่ยเก่งตับเนื้อเสือ
คนคนเชือดเป็นคนจัดการเรียบร้อยมา
อืม ทั้งคนเชื่อทั้งคนขายเขาเอามาขายไปเห็นก่อนเก่าก่อนนะ เพราะว่าเนื้อเสือนี่หากินยากอะ
อืม งานประกอบ อืมลืมตัวละเอ้า เอาไว้ข้างล่างมั้งหัน อู้งาม
มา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 
<laughs> อืม อืม
อืม ถึงแสบถึงมันถึงเผ็ด
โอ้
ถึงน้อย ไป กินอ่ะ อืม
มาละหน่อย
โอ้โหหากินได้เนื้อเสือได้แน่นอนเลย
<laughs> จับเลยต้นเนื้อเสือ
อืม
อืม
อื้อหือ
ยามหิวนะ ยันตะบะอิ่ม เนี่ยเขาว่า ก้อนเขาหน่อยขาแม่ เปิดฟังเสียงยำ <laughs> ยำเนื้อเสือกรอบ
เสือติดมันนี่ก็แซ่บครับ
อืม โอ้ โอ้กินเขาจน จนจะเป็นพุ่มพูเหรอ
ครับผม เอาแค่นัวครับผมเอาแค่แซ่บเด้อ เนื้อเสือครับ ใครอยากกินก็ ไปหาสั่งตาม ร้านมันเอาเนื้อเสือมาสิ
<laughs> ช่างว่าเนื้อเสือเนาะ
ครับสั่งเนื้อเสือมา อืม เอาอย่าไป บอกว่าเป็นแต่เนื้อซื่อๆ เอาส่วนเนื้อเสือมาสิ แต่ เขาสั่งได้ต้องได้จังสันเพราะเขาเป็นคนสั่ง
อืม โอ้ ผักถาดผักเขาหนึ่ง <laughs>
เอาละครับผม จับจับ
โอเคอิ่ม ไปเฮ็ดเวียกแล้วจังมากินต่อ <laughs> มามามา
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ
จ้า
อยู่ดีไม่แห้งกันทุกคนนะครับเออครับผม
จ้า
ครับโชคดีไม่ใช่ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า